หน้าอุโมงค์อ่ะมองหน้าอุโมงค์
ให้กูวางเลยไหมกูวาง
วางดิวางดิวางดิ
กูวางนะ
วางเลยวางเลย ไอ้คิงไอ้คิงมึงเตรียม
เป็นเรื่องใจเย็นใจเย็น
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไวไอ้แบ็คไวหน่อยแบ็ค ก็ลองมาเยอะแล้วแบ็คนำหน่อยแบ็ค
มาด้านหลังเลยด้านหลัง
กูวางแล้วกูวางแล้วกูวาง
เลยยัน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 เลย
ไปไปไป
เอาตัวออกมากัดข้างนอกนะ ใจเย็น
เหมือนไม่พังนะไม่พังปะ ไอ้ลมไม่พังนะ
ด้านหลังตามมาหน่อยด้านหลังตามมาหน่อยเพื่อนน้อยมากเลย
เออข้างหลังยาวห้อยเยอะข้างหลังรีบไปดิรีบไปเล่นดิข้างหลังอ่ะ
เก็บมาเลยคิง
มันลงเลยนะมันลงเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยิงมาจากไหนวะ
ไปเข้าไปเข้าไป
ไม่เป็นไรเราเล่นข้างในอุโมงค์มันอยู่ไปสิ
โอเคเข้าไปกูจะปิดหลังอุโมงค์เข้าไปเข้าไปทุกคนเลย
เฮ้ยรีบลงรีบลงเซ็ตก่อน
เพื่อนเลยนะ
เซ็ตก่อนดันขึ้นไปดันขึ้นไป
วงดำนะวงดำนะ
ไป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 
ไอ้ด้านหลังมันโดนทีพีกู
ข้างหลังข้างหลังมันเยอะข้างหลังมันเยอะเพื่อนตก
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันไม่มีปืนเลย
เออข้างหลังโดนข้างหลังโดนครบหน่อยครบหน่อย แปลงร่างวะไอ้เหี้ย
กำลังมา
พี่ปิ้งพี่ปิ้งยิงเลี้ยงไอ้บูหน่อย
ไอ้ช่วยหน่อยกลางผู้หญิงมาคนนึงอ่ะมึงไปช่วยไปช่วยไปเพื่อน
ไหวแล้วไหวแล้วแล้วดันมาดันมา ไปตรงนี้ดันมาไหวแล้ว
สวยสวยสวย ผมเก็บยีมือไว้อัน
มาดิมาดิ
เฮ้ยไปดันเข้าไปเปลี่ยนมีดเลยโอเคเปลี่ยนมีดเลยโอเคเปลี่ยนมีดเลย
เอาไอ้บอยตายดิซ้ำไอ้บอยให้ตายดิเอาหัวมันให้ตายสวยเอาหัวมันไปเอาหัวไป
เป็นนี่เราเก็บเป็นนี่
ไม่ต้องดันขึ้นมาต้องดันขึ้นมามันจะหมดแล้วต้องดันขึ้นมาเร็ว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 
ไปดันขึ้นไปโอเคดันขึ้นไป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 หน่อยปืนดันขึ้นไปหน่อยปืนดันขึ้นไปหน่อย
แล้วมันจะหมดแล้วรีบดันมารีบดันมา
เดี๋ยวไม่ต้อง
ดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปหน่อย
ขอไม้หน่อย
เล่นมีเล่นมีปิด
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมามันจะหมดแล้ว
ปืนดันขึ้นมาหน่อยปืนดันสูงหน่อย
มันอยู่หลังบ้านเราเยอะมันอยู่หลังบ้านเราเยอะดันข้างหน้าดันข้างหน้า
เฮ้ยมันดู ดูจัดเลยขอไม้ขอไม้ถ้าตัวนี้ลุมเลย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 แพ้ลุมลุมลุม
เอาปืนอะไรพี่ จะไหวแล้วเปลี่ยนไม่
ไม่ก็ส่งไปก็ส่งไป
เปลี่ยนไม่หน่อยเปลี่ยนไม่หน่อยเปลี่ยนไม่หน่อย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เล่นไปข้างหลังเยอะเยอะข้างหลังเยอะเยอะข้างหลังเยอะ
แล้วตอนแล้ว
ไม่มีใครอยู่
ปืนดูข้างหลังหน่อยปืนดูข้างหลังหน่อยข้างหลังอ่ะ ข้างหลัง EMP
อะไรมึงหมดเหี้ยอะไรสัตว์
ดับเบิลควาย
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกากเหี้ยอะไรมั่งโง่
ไปเติมมาหน้าไปเติมมาหน้าได้โอเคไปเติมมาหน้าโอเคดันขึ้นไปเยอะๆโอเคดันขึ้นไปเยอะๆปล่อยหลังบ้านเลยปล่อยหลังบ้านเลย
กาดไปน้องกาดไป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 
ปืนยิงเลยบาเลอร์โอ้ชิบหายแล้ว
ไอ้สัตว์เหี้ยควย ควยไอ้เหี้ยแกงกล้าไอ้สัตว์ไอ้ควย
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนโดนนะข้างหลังเป็นไง
ไปพี่หลังบ้านเยอะเกิน
ไปไปโอเคไปโอเค
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนโดนนะเว้ย
ขอไม่เด้งขอ
ห้องครัวอะไรห้องครัวอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวโง่
ไอ้โบอยู่คนเดียวไอ้โบอยู่หลังบ้านบอลที่เหลือดักขึ้นไป
ขอไม้มาขอไม้มาปากอุโมงค์ปาก
ไปดักขึ้นไปเล่นมีเล่นมีเล่นมี
ไม้สองคนไม้สองคนเดี๋ยวเรียกไม้มาสองคนปากอุโมงค์
เดี๋ยวหามันไอ้วาไอ้วาไปหลังบ้านไอ้วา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 ไปหลังบ้านวา
พี่เรารอหลังบ้านเยอะเกินต้องรีบดันมา
เฮ้ยรีบดันไปข้างหน้าดิรีบดันไปข้างหน้าดิ
อย่าวิ่งออกไปอย่าวิ่งออกไป มันวิ่งมาแล้วมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
โอเคเปลี่ยนมีดโอเคกลับบ้านมาเปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเป็น
เฮ้ยไอเทลเรียกไม้มาดิเทล
ต้องเอาไม้มา
ไอ้วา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 ไปด้านหลังไอ้วา
แป๊บ
มึงรับมึงเอ้ยมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว แล้วหมดแล้วหมดแล้วตัวหนึ่งหมดแล้ว
พี่เล่นมันไปเลยผมมาลีหมดผมมาลีให้หมดเล่นมันไปเลย
ตรงกลางไหมเอาศพไปกลับเอาศพเข้าไปตรงกลางไหมพี่มันได้วิ่งไม่ถึงอ่ะ
ข้างหลังต้องเคลียร์ให้ได้นะข้างหน้ากูพาลีได้
พาลีอยู่พาลีอยู่
เฮ้ยหมดแล้วมาช่วยยิงหน่อย EMP หมดแล้วข้างหลังมาช่วยยิงหน่อย เร็ว3 คัน จมแล้ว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  ไอยองลีเลยเฮ้ยขอไม้มาตรงกลางขอไม้ตรงกลางได้2 คน ขอไม้มาตรงกลาง
แล้วรีบมาหลังบ้านหน่อย
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมามา
ลีได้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 แล้ว
ขอปืนขอปืนขอปืนมา
ลีกลีกลีกกูอยู่
เล่นมีดเล่นมีด
มันยิงฟรี
มันมีรถว่ะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ลีให้ได้ดิตรงนี้มึงชุบแข็งหน่อยดิอย่าตายแต่ตายง่ายดิชุบแข็งหน่อย
ข้างหน้าไม่ได้นะเพื่อน
มาเล่นหลังบ้านอย่ามาเล่นหลังบ้านอย่ามาเล่นหลังบ้านอย่ามาเล่นหลังบ้าน
ไปไปเอ้ยมาปืน
ลีให้ได้ปืนพาลีให้หน่อย
ปืนขึ้นรถเอาปืนมาหน่อยปืนขึ้นรถเอาปืนมาหน่อย
มึงกลับมาเล่นตรงกลางดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอกบ้านมากลับไปตรงกลางนี้เร็ว
กระจายดีกระจาย
กูจะวางอีพีปิดหลัง
เรื่อยๆเฮ้ย
ไปไม่ทำไมไอ้บ้ามึงเอ๋อเฮียอะไรไอ้โง่ มึงพูดสิ
เล่นมีดเป็นปะวะไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เฮียไม่มึงไม่กระแดก
เล่นมีดเดี๋ยวเล่นมีดเดี๋ยว
มา
ลีกลีกลีเรื่อยๆเลยลีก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 กูยังอยู่กูยังอยู่
จะมาหน่อยจะมาตื่นมาเล่นไอ้ปลาตื่นมาเล่น
ลีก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 ยิงได้ยิงได้
น้องนันลีนะไอ้ปลาตื่นมาเล่นคนเดียวไอ้ปลาตื่นมาเล่นคนเดียว
รีบเลี้ยวทำไมรีบเลี้ยวทำไม
ลีให้ได้ตรงนี้ลีให้ได้
ไอ้ปลาเล่นได้หน่อยปลาน้องเล่นได้หน่อย
ไอ้เนี่ยกลับไปบ้านเราหน่อยไปบ้านเราหน่อยใครเกิดแบ่งกลับไปบ้านเราหน่อย
กลางไฟดึงศพไปกลางไฟดึงศพไปกลางไฟดึงศพไปกลางไฟ
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
กลางไฟดึงศพไปกลางไฟดึงศพไปกลางไฟ
หยิบมาหยิบมา
ดึงศพไปกลางไฟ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 
รีบกลับไปเติมเสร็จแล้วรีบกลับไปเติมรีบกลับไปเติมวิ่งรีบกลับไปเติมรีบกลับไปเติม รีบกลับไปเติมตรงนี้ไม่ต้องสนแล้วรีบกลับไปเติม
กลับมากลับมาเฮียมันตื่นหมดเลยเฮีย
ดัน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 สวนดันสวนวิ่งเข้าไปเลยโถมเข้าไปเลย
มันเรียนอยู่
ไม่ได้ยิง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 ให้เพื่อนให้เพื่อนฆ่ามันเบฟเลย
ไม่กลับไปมาก่อน
ฆ่ามันฆ่ามันอยู่เชียวอยู่เชียวไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ยมันล่อมันล่อดันเข้าไป ดันเข้าไปดันให้ลึก
โอเคเล่นมีดโอเคเล่นมีด
หารถ
คือเล่าคือเล่าคือเล่าเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เข้าวอกันด้วยก็ดีนะ
เข้าวอกันหน่อยนะเว้ยเข้าวอกันหน่อยนะเว้ยพวกมึงเข้าวอกันด้วยนะเว้ยถ้ามีโอกาสอะเข้าวอด้วย
ผมซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่
ปืนหลังบ้านมันยิงฟรีนะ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 
มาช่วย
ปืนหลังบ้านมันยิงฟรีปืนหลังบ้านมันยิงฟรี
ผมขึ้นรถผม
มันไหวไหว
ผมขับ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเราไปยิงหลังบ้านมันหน่อย
เข้าวอด้วยบอกเพื่อนตายเข้าวอด้วย
โอเคดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
อะไรเพื่อน
ยกศพไหนหลังบ้านยกศพไหน
ข้าได้ดึงศพกลับไปด้วยข้าได้ดึงศพกลับไปด้วย
ศพอยู่กลางไฟเพื่อนเอาศพมาด้วยเอาศพมาด้วยจะคืนแล้ว มันยากอย่าทำให้มันยาก
ไหวมึงฟังกูปืนเราต้องหา
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วไหว
ไหวแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เฮ้ยฟังนะไว้ปืนต้องหาแล้วจริง
หลังบ้านนี้ได้
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่แล้วไม่ฟังไม่ปืนอ่ะหารถเคลื่อนที่ ยิงบนรถชิว
โอเคเปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีด
ดันไปดันไปคือแล้วคือแล้วติดกระชุบหน่อย
ปืนหาขึ้นรถเลยปืนอ่ะยิงบนรถฟรีกว่าเพื่อน ยิงบนรถฟรีกว่ายิงบนรถฟรีกว่า
งงมันงงอะไรอ่ะงงอะไรอ่ะ
ยิงหมดแล้วยิงหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ดูเพื่อนเยอะเว้ยโอเค
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคชุบโอเคชุบ
เฮ้ยเพื่อนทำศพดีเทลดูดีๆเนาะ
ทำศพหน่อยคือแล้วจะคือแล้ว
โอเคชุบโอเคชุบชุบไม่หมดชุบไม่หมด
ตรงกลางเดินไปตรงบอกแล้วไอ้กัดบอกแล้ว
เฮ้ยดันมันหนีออกนอกอุโมงค์
หนีมันหนีจะหนีแล้วนะต้องหารถขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ต่อไปเขาต่อไปเล่นมีดอย่างเดียวเล่นมีดอย่างเดียว
ไม่ต้องรีบดันไปอุโมงค์ปืน ไม่ปืนมันอยู่ปากอุโมงค์สองคนเลยปืนมันอยู่ไกลแล้วมันยิงกลางไฟไม่ได้แล้ว
ยิงอยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่หลังอุโมงค์อ่ะ
มันหนีฟังมันจะหนีขึ้นรถหมดแล้วหน้าอุโมงค์
ดันขึ้นมาหน่อยต้องดันขึ้นมาต้องดันขึ้นมาจะคือแล้วจะคือแล้ว
มันหนีหมดแล้วมัน
สวย
ปืนไม่มีตาเหี้ยโง่ชิบหายมีตาบ้าง
หมดนะหน้าอุโมงค์มันหารถขึ้นกันแล้วนะ
หน้าอุโมงค์ยิงให้อยู่
ทำไมสกอร์มอสแล้วมันดันรถวะ
ยิงให้หมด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 
ปืนเราไอ้ปืนหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงแท็กหน้าแดงแท็กหน้าแดง
ต้องแก้เนี่ยต้องแก้
เดี๋ยวเล่นมีดอย่างเดียวจบ
คือแล้วคือแล้วสวยสวยหมดหมดหมดปากอุโมงค์เพื่อนเล่นอยู่คนสุดท้ายคนสุดท้าย หารถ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 
เพื่อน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 สู้อยู่หน้าอุโมงค์เพื่อนสู้อยู่หน้าอุโมงค์
ใช่ใช่คนเดียว
เอาไม้ขอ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 ไม้
ตบมาพี่บ๊อบฝากตบหน่อยได้ไหมใครวะ
เดี๋ยวกูหยิบเองกูหยิบเอง
พี่บ๊อบหยิบผู้สอยผมจะขึ้นรถ
เฮ้ยขอไม้หน่อยได้ป่ะหน้าอุโมงค์ทางซ้าย
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ขึ้นรถกูมาใครมีไม้ขึ้นรถกูมา
เฮ้ยเฮ้ยต่อศพกูหน่อยดิต่อศพกูหน่อยปากอุโมงค์จุ้ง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 
กูบีบแต่อยู่ใครมีไม้ขึ้นรถกูมาบีบแต่อยู่ขึ้นรถมาหน่อย
นะกูไม่มีรถนะ
มา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบีบแต่อยู่ขึ้นรถกูมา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 
ไม่
เฮ้ยไปยิงให้เพื่อนหน่อยเพื่อนหนึ่งหนึ่งโดน
หลบกูก่อนกูก่อนกูก่อน
เฮ้ยปากอุโมงค์มันเหลือคนนึงพี่ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมึงต้องไปเยอะมึงเซ็ตรถรอเลยไม่ต้องไปเยอะ
ไม่ต้องไปเยอะเยอะแล้ว
ไปเล่น
ไม่
ฝากทำตอนหน่อยฝากทำตอนหน่อย
ลงเล่นมาลงเล่นดิ
ไม่ฟังกูโอเคมึงยืนชิดซ้ายขวาก่อนดิให้เพื่อนปั๊มรถพวกมัน
เซ็ตรถเลยไม่ต้องมาเดี๋ยวกูเล่นเอง
เดี๋ยวบัมให้เดี๋ยวบัม
มึงยืนซ้ายขวาก่อนยืนซ้ายขวาก่อนให้เพื่อนปั๊มรถหน่อย
หน้าทางเข้าค่ายทหารกูได้ตัว
เอาบ๊อบเล่นไปนะกูไปละ
เปิดทางให้เพื่อนปั๊มหน่อยเปิดทางให้เพื่อนปั๊มหน่อยยืนซ้ายขวาดิเดี๋ยวมันโดนเพื่อนปั๊มหรอก
ปิ้งเดี๋ยวรถไปคืนปิ้ง
ให้เพื่อนเปิดทางให้
กูอยู่หน้าอุโมงค์กูอยู่
ให้ผมเอารถใครมาไม่รู้อะอยู่ทางแถวบ้านมัน
มีปะ
หน้าทางเข้าค่ายทหารหน้าทางเข้าค่ายทหารมาหน่อยคนนึงไม้ขอไม้
ตีมันพี่ผมมาตายว่ะ ปั๊มยา
ปั๊มเองปั๊มเอง
เฮ้ยไอเนียนขึ้นมาไอเนียนขึ้นรถกูมาเพื่อเราเรียกหาไม้ไอเนียนไอเนียนได้ยินไหมเนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นรถมาดิ
ตรงไหนอยู่
ส่งไปเพื่อนเราไป
ไม้ไปอยู่ไหนเข้าค่ายทหารเร็วๆ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
คนอื่นไม่ทำไมเซ็ตรถ
เราต้องมาแล้วนะ
มึงอย่ามัวแต่ด่านะเว้ยแต่รถก่อนนะ
ยิงมันดิยิงหันมาได้ปะ
เอารถตัวเองมาจอดใกล้ๆศพเลย
มันออกแล้วมันออกแล้ว
ไม่ได้กลับมาเซ็ตกลับมาเซ็ตกลับมาเซ็ตเตรียมอุ้มกลับมาเซ็ตเตรียมอุ้ม
ถือศพดิเฮ้ยถือศพคนละศพเร็ว
มึงช้าอะไรกันกลับไปเอาศพกลับไปเอาศพเร็ว
พี่บ้าหลอกทั้งกูป่ะ
เฮ้ยแท็กไม่แท็ก
ไม่เดี๋ยวดูว่าถ้ามึงฟังกูตีดอกจันถ้าศพเหลือเราอุ้มก่อนนะ
ผมลงอ่ะ
แล้วใครเกมมึง
ขิงเบลเลอร์กูอยู่ไหนนี่โยกูมึงอยู่ไหนแบ็คมึงอยู่ไหน
หาศพแล้วก็ยืนข้างรถตัวเองอ่ะมันยากเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้แบ็คกูอยู่ฝั่งปั๊มค่ายทหารนะมันดิ
มาหยิบศพเร็วๆตีหน้าอุโมงค์อ่ะเร็วๆขับมา
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เดี๋ยวพอปะเนี่ย
แป๊บ
เฮ้ยไวจังอ่ะเดี๋ยวจะอุ้มศพไม่เสร็จเลย
ห่อไปแล้ว
เฮ้ยห่อเลยทั้งนั้นอ่ะห่อเลยห่อเลยทั้งนั้นอ่ะช้า
ขับรถมึงไปเลยนะ
ใครขับโคมดักไปปะน่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเซ็ตกันนานจังวะ
ไอ้เป็ดมึงเอา
ไม่ลุงยังเพื่อนยังอุ้มศพไม่ครบเลย
เอากูไปไหน
ไอ้เหี้ยมึงมาเอาศพดิมาเอาศพดิ
รถผมบ้าบ้าหาคนไปด้วย
รีบออกรีบออกรีบออก
อะไรนะแบ็คขออีกที
สปอยเลอร์เขียวมึงมาไม่ได้เจอเดี๋ยวไปเจอกูห่อไปก่อนออกไปก่อน
เจอไหนก็ได้
รีบออกห่อแล้วรีบออก
นั่งกับแท็กไปเลยใครรถบัส
เฮ้ยมีอีกป่ะมีอีกป่ะมีศพอีกป่ะ
ไวนะเว้ย
ฟ้าอยู่ไหนฟ้า
มี
เออตอนตี 1:10 นาทีนะพี่